สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube อีก2ช่องทางนะครับให้กดติดตามรับฟังกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างทั้ง3ลิงก์นะครับมาเริ่มกันสำหรับประเด็นเรื่องแรกครับเป็นความพร้อมก่อนเกมนะฮะซึ่งเทนฮากครับออกมายืนยันว่าสกอตต์แม็กโทเมเนบรูโน่เฟอร์นันเดสแล้วก็แรดฟอร์ดมีการฝึกซ้อมร่วมกับทีมได้แล้วนะครับก่อนเกมในช่วงที่เราจะพบกับอาร์เซนอลในสุดสัปดาห์นี้บรูโน่ลงสนามซ้อมได้แล้วแม็กโทเมเนยืนยันได้นะครับว่าลงสนามซ้อมเช่นเดียวกันต้องเช็คดูอีกรอบหนึ่งนะแต่ก็คือเป็นสัญญาณที่ดีนะฮะแต่อย่างไรก็ตามครับมีเรื่องที่วนลูปอีกเรื่องหนึ่งนะครับนั่นก็คือเมสันเมาส์มีอาการบาดเจ็บอีกครั้งเทนฮากบอกว่าโชคร้ายมากแล้วก็รู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมากนะครับก็เป็นปัญหาเดิมๆของเมสันเมาส์ในช่วงหลังๆมานี้แล้วก็โดยเฉพาะในช่วงฤดูกาลนี้ครับที่เจ็บแบบวนกันแบบเดิมๆนะครับเพิ่งกลับมาก็เจ็บเพิ่งกลับมาก็เจ็บอีกแบบนี้นะฮะแล้วก็ในรายของลิซันโดรมาร์ติเนสนะครับที่กลับมาลงซ้อมได้แล้วเช่นเดียวกันเทนฮากบอกว่ามาร์ติเนสได้เดินเข้ามาพูดคุยกับเขานะครับแล้วก็มาร์ติเนสต้องการลงเล่นในเกมพบกับอาร์เซนอลนะแต่ภาพรวมเนี่ยเทนฮากตอบไปว่าเขาเนี่ยก็คือมาร์ติเนสเนี่ยดูเหมือนจะยังไม่พร้อมนะครับเขาต้องการเวลาอีกสักเล็กน้อยแหละตามขั้นตอนตามกระบวนการซึ่งแน่นอนนักเตะผิดหวังแต่เราจะไปเสี่ยงแบบนั้นไม่ได้นะครับนั่นคือสิ่งที่เทนฮากพยายามที่จะอธิบายนะครับเข้าใจแหละว่าเด็กเนี่ยอยากช่วยทีมอยากได้รับโอกาสโดยเร็วที่สุดนะครับเพราะว่าทีมในช่วงเนี้ยก็เป็นสภาพทีมที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับแต่มันเสี่ยงไม่ได้ครับพอเสี่ยงปุ๊บเจ็บอีกซวยไปอีกนะครับแล้วก็เรื่องของแรดฟอร์ดนะครับก็ทางเทนฮากบอกว่ามั่นใจที่แรดฟอร์ดจะพร้อมลงสนามในเกมพบกับอาร์เซนอลนะครับแรดฟอร์ดมีการฝึกซ้อมได้แล้วนะฮะก่อนเกมแล้วก็มีการฟื้นตัวในทิศทางที่ดีแต่ว่าก็ยังต้องรอดูสถานการณ์กันดูต่อไปนะครับแต่โอเคมันก็น่าจะพร้อมแหละในเกมช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับส่วนลุคชอนะครับลุคชอก็เป็นอีกหนึ่งคนนะที่ต้องมีการเช็คกันหน่อยเทนฮากบอกว่าลุคชอเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของกระบวนการการฟื้นตัวเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของเจ้าตัวนั่นแหละทำให้การกลับมาของลุคชอเนี่ยมันก็มีเรื่องของความล่าช้านะครับแต่ก็มีการตั้งความหวังนะว่าลุคชอเนี่ยจะต่อสู้เพื่อพร้อมสำหรับเกมนัดชิงที่พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นศึก FA คัพนั่นเองนะครับประมาณนี้นะฮะนี่คือเรื่องของนักเตะที่เทนฮาก confirm ว่าพร้อมหรือว่าไม่พร้อมในเกมสุดสัปดาห์นี้นะครับหรือว่าในเกมพบกับอาร์เซนอลนั่นเองประเด็นของ เซอร์จิม แรดคลิฟแล้วก็ทีมงานผู้บริหารชุดใหม่ของแมนยูแล้วก็โยงไปที่ตัวของเทนฮากเองเนี่ยเทนฮากโดนยิงคำถามเหมือนกันนะครับเกี่ยวกับอนาคตนั่นแหละซึ่งนักข่าวก็ถามนะครับว่าคุณเนี่ยกลัวเรื่องของการถูกไล่ออกหรือเปล่านะครับเทนฮากบอกว่าเขาไม่กลัวนะครับเพราะว่าทางฝั่งของ Ineos เนี่ยก็น่าจะได้เห็นแล้วว่าเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงหมุนเวียนนักเตะผู้เล่นหลายคนนะครับในหลายๆพื้นที่เนาะก็คือมีเรื่องของอาการบาดเจ็บเล่นงานนะครับเทนฮากก็เลยมองว่าทางฝั่งของ Ineos เนี่ยน่าจะเข้าใจเนื่องจากพอมีเรื่องของผู้เล่นได้รับบาดเจ็บการเลือกนักเตะลงทำการแข่งขันมันก็จำกัดจากนั้นผลงานในสนามมันก็ไม่ดีไปตามๆกันนะครับมันก็มีผลเสียต่อการทำทีมต่อวิธีการเล่นในแต่ละเกมจุดเนี้ยเทนฮากก็มองโลกในแง่ดีนะฮะว่าทางทีม Ineos เนี่ยเขาอาจจะให้โอกาสเทนฮากคุมทีมต่อไปก็ได้นะครับก็คือเขาเห็นใจอะว่าที่ผ่านมาเทนฮากแบบมีปัญหาเรื่องของการเลือกผู้เล่นนะครับก็เลยอาจจะให้โอกาสอีกสักครั้งหรือเปล่านะครับในช่วงซีซั่นหน้านะครับถ้าเกิดแบบ full team แบบเต็มๆนะฮะส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่เทนฮากตอบนะครับนักข่าวก็ถามนะว่าคุณอยากได้คำยืนยันจากเจ้าของร่วมคนใหม่ไหมนะครับในการแบบออกมายืนยันว่าคุณจะได้คุมทัพต่อไปในช่วงฤดูกาลหน้าเทนฮากบอกว่าคำถามนี้ก็ต้องไปถามเซอร์จิมเองนะครับซึ่งเขาเนี่ยไม่สามารถตอบได้นี่คือคำถามของพวกคุณที่ต้องไปถามเขาเองนะฮะทั้งหมดที่เขาตอบได้ก็คือเรื่องของฟุตบอลเท่านั้นนะครับนี่คือคำตอบที่ชัดเจนของเอริก เทนฮากล่าสุดนะครับส่วนกระแสข่าวอื่นๆครับตามรายงานจาก Daily Mail นะครับก็ได้มีการรายงานออกมานะครับเกี่ยวกับการปรับปรุงเบื้องหลังของทางสโมสรนะครับ Daily Mail เนี่ยรายงานกันออกมานะครับว่า Manchester United ได้เริ่มแผนการยกระดับสนามซ้อมของสโมสรหลังจากที่มีการติดตั้งห้องปรับแรงดันสูงเพื่อใช้ในการฟื้นฟูสภาพร่างกายของนักเตะที่สนามซ้อมคาริงตันเป็นที่เรียบร้อยนะครับตามรายงานจาก Daily Mail เนี่ยระบุเพิ่มเติมนะครับว่าห้องปรับแรงดันบรรยากาศสูงได้ถูกติดตั้งที่คาริงตันเป็นที่เรียบร้อยอย่างที่บอกกันไปโดยที่แกรี่โอดิสคอลหัวหน้าทีมแพทย์ของสโมสรเนี่ยกำลังพยายามผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในส่วนอื่นทางด้านการแพทย์อยู่ในตอนนี้นะครับเพื่อแก้ปัญหาด้วยแหละส่วนหนึ่งนะครับ Daily Mail ยังได้มีการคอมเมนต์ออกมาอีกนะครับว่าหัวหน้าทีมแพทย์คนใหม่ของสโมสรเนี่ยจริงๆแล้วเป็นแฟนพันธุ์แท้สโมสรแมนยูนะแล้วก็ได้นำเสนอถึงแผนการยกระดับอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่จำเป็นในช่วงต้นปีที่ผ่านมาแล้วก็คาดว่าการเปลี่ยนแปลงในส่วนอื่นๆจะเกิดขึ้นในอีกไม่ช้าอีกด้วยนะครับโดยแหล่งข่าวรายหนึ่งภายในสโมสรได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าวิกฤตอาการบาดเจ็บในตอนนี้ที่สโมสรเจออยู่เนี่ยนะครับนักเตะบาดเจ็บบนเงินเจ็บหลายคนเนี่ยถือว่ามันเป็นความโชคร้ายที่มันเกิดขึ้นกับทางสโมสรมากกว่าเป็นความล้มเหลวของระบบการรักษาภายในสโมสรนะครับสรุปง่ายๆเรื่องของอาการบาดเจ็บก็มันเป็นเรื่องของความโชคร้ายของตัวของนักเตะด้วยนะครับที่ ซ้อมแล้วก็เกิดอาการบาดเจ็บนะครับไปเจ็บเองหรือไปเจ็บในสนามการแข่งขันส่วนเรื่องของการรักษาทีมงานเบื้องหลังเนี่ยทำได้ดีอยู่แล้วนะครับไม่ได้แบบเกิดจากการรักษาที่ไม่ดีแต่อย่างใดนี่คือแบบสรุปตามข้อมูลจาก Daily Mail ที่มีการให้ข้อมูลกันออกมา MEN นะครับก็ได้มีการรายงานคล้ายๆกับทางของ Daily Mail แต่ว่า MEN เนี่ยสื่อท้องถิ่นเขาจะมีการให้ข้อมูลแบบเหมือนกับเป็นวงกว้างนะครับ MEN บอกว่าเซอร์เดฟเบลฟอร์ดเนี่ยก็ตั้งแต่รับงานเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทางสโมสรนะครับเซอร์เดฟเนี่ยก็ได้มีการเข้ารับชมการแข่งขันของ Manchester United มาโดยตลอดนะครับแล้วก็ทำงานด้วยแหละเข้ามาสอดส่องเข้ามาประเมินเข้ามาวิเคราะห์เจาะลึกเกี่ยวกับปัญหาเกี่ยวกับสิ่งที่ต้องเอาไปปรับปรุงแก้ไขนะครับโดยเฉพาะเรื่องของเบื้องหลังอย่างเช่นเรื่องของสนามการฝึกซ้อมซึ่งบทสรุปในตอนนี้ก็คือเซอร์เดฟเนี่ยเขาก็มองว่าสนามการฝึกซ้อมของแมนยูณปัจจุบันเนี่ยมันก็มีความล้าหลังแล้วก็จำเป็นที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงหรือเปลี่ยนสนามซ้อมไปเลยสร้างขึ้นมาใหม่ไปเลยนะครับเพราะว่ามาตรฐานเนี่ยมันไม่ดีแล้วนะครับมันล้าหลังเกินไปแล้วก็มันไม่ได้มาตรฐานอย่างที่ทีมผู้บริหารชุดใหม่เนี่ยต้องการนะครับหรือมันสู้กับทีมอื่นไม่ได้แล้วกันเกี่ยวกับสนามฝึกซ้อมของแมนยูเนี่ยจริงๆข่าวเรื่องนี้นะครับมันไม่ใช่ข่าวที่เป็นข่าวใหม่เลยนะถ้าเราย้อนไปดูแล้วก็ผมได้มีการชี้แจงมาโดยตลอดเนี่ยทั้งโรนัลโดก็เคยพูดเกี่ยวกับสนามฝึกซ้อมตำนานนักเตะหลายๆคนก็เคยมีการพูดถึงสนามฝึกซ้อมของแมนยูณปัจจุบันที่แบบมันล้าหลังมันเก่าเกินไปแล้วก็สื่อดังๆสื่ออื่นก็ได้มีการเจาะลึกเกี่ยวกับประเด็นของสนามฝึกซ้อมของแมนยูณปัจจุบันที่มันก็ล้าหลังไม่ได้คุณภาพบ้างบางส่วนอะไรต่างๆนะครับทำให้ประเด็นเรื่องนี้ก็หยิบยกมาเป็นข่าวอีกครั้งหนึ่งว่าเซอร์เดวิดฟอร์ดเนี่ยมีความคิดเห็นว่าต้องมีการปรับปรุงโดยด่วนไม่ก็มีการเปลี่ยนไปเลยเปลี่ยนสนามซ้อมเปลี่ยนที่ไปเลยสร้างขึ้นมาใหม่ไปเลยจะดีกว่านะครับก็ประมาณนี้ข้อมูลออกมานะฮะแต่แน่นอนครับว่ามันก็คงไม่เสร็จเพียง 5-6 เดือนหรอกนะครับมันต้องใช้เวลาปีถึง2ปีหรืออาจจะ 3-4 ปีขึ้นไปนะครับมันเป็นโปรเจกต์แบบระยะยาวที่แฟนผีต้องอดทนหน่อยอย่างที่เซอร์จิมเนี่ยก็เคยให้สัมภาษณ์กันเอาไว้ก่อนหน้านั้นนะครับส่วนมุมมองของทางรอยคีนกันบ้างรอยคีนเนี่ยก็ออกมาคอมเมนต์นะครับรอยคีนมองว่าเขาไม่เห็นด้วยนะกับการที่จะจับคาเซเมโร่ไปยืนในตำแหน่งกองหลังตัวกลางนะครับโดยที่รอยคีนมองว่าตำแหน่งดังกล่าวเนี่ยถ้าเกิดมันไม่มีตัวเลือกจริงๆทางเอริก เทนฮากควรที่จะเอาเด็กขึ้นมาเป็นตัวจริงในทีมชุดใหญ่ไปเลยดีกว่านะครับคือคุณได้เห็นผลงานของคาเซเมโร่มาละในตำแหน่งพื้นที่กองหลังตัวกลางซึ่งคาเซเมโร่ทำได้ไม่ดีเพราะว่าไม่ใช่ตำแหน่งที่ถนัด2ก็คือเขาโดดเดี่ยวเกินไปไม่มีคนรอบข้างที่เข้ามาช่วยเหลือนะครับนั่นแหละคือปัญหาแล้วก็แน่นอนครับว่ารอยคีนพยายามปกป้องคาเซเมโร่อยู่นะครับเพราะฉะนั้นคุณไม่ควรเอาคาเซเมโร่ไปยืนตำแหน่งนั้นและถ้าเกิดจะมีการเอาคนเข้ามาแทนที่คาเซเมโร่ถ้าเกิดคำถามว่าอ้าวไม่ใช่คาเซเมโร่จะเป็นใครก็เป็น กองหลังดาวรุ่งก็ได้และถ้าเกิดคำถามมันเกิดขึ้นนะว่ากองหลังดาวรุ่งมันไม่มีประสบการณ์นี่ก็จริงครับแต่ตอนนี้นะฮะเราไม่มีทางเลือกมากนักถึงแม้ว่าประสบการณ์จะน้อยแต่อย่างน้อยๆเนี่ยกองหลังดาวรุ่งมันก็ขึ้นชื่อว่าเป็นกองหลังเพราะฉะนั้นก็หมายถึงว่าเป็นตำแหน่งธรรมชาติอย่างน้อยๆมันไม่ต้องแบบเอานักเตะที่ไม่ถนัดเนี่ยลงมาเล่นก็เอานักเตะที่เป็นตำแหน่งธรรมชาติเนี่ยลงมาเล่นเลยมันจะโอเคมากกว่าไหมนี่คือสิ่งที่ทางรอยคีนพยายามอธิบายนะครับแฟนผีเห็นด้วยไหมก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับไม่ควรที่จะมีการทดแทนตำแหน่งกันละก็ควรเป็นแบบอย่างเช่นแบ็กซ้ายเนี่ยไม่ต้องเอาวันบิทละก็เอาเป็นแบ็กซ้ายอย่างดาวรุ่งก็คือแฮร์รี่อาร์มาสอย่างเงี้ยโอเคไม่มีประสบการณ์แต่เป็นแบ็กซ้ายธรรมชาติก็ต้องใช้อ่ะนะฮะเพราะมันไม่มีทางเลือกจะเอาวันบิทมาก็ยังไม่โอเคอีกนะครับไม่ได้แบบมีตำแหน่งที่ถนัดอีกก็คือเป็นแบ็กซ้ายอีกนะครับเราก็ได้เห็นผลงานมาแล้วว่ามันไม่ work นะครับกองหลังตัวกลางก็มันถึงเวลาที่จะต้องมีการเปิดโอกาสแล้วนะครับแบบนั้นจะดีกว่าไหมนะแล้วก็ประเด็นทิ้งท้ายกันดีกว่านะครับมีข้อมูลออกมาจาก PL Brazil นะครับก็ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นประเด็นที่มีการพูดถึงในโซเชียลแล้วก็แนะนำว่าฟังหูไว้หูกันด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าช่วงนี้ผลงานมันไม่ดีมันจะมีกระแสข่าวเกี่ยวกับเรื่องของทิศทางที่ไม่ดีภายในสโมสรเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะฉะนั้นฟังแล้วเนี่ยแล้วก็ต้องกรองกันด้วยนะครับวิเคราะห์แยกแยะแล้วก็ลองเอาไปชั่งน้ำหนักกันดูว่ามันมีความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนโดยที่ข้อมูลเนี่ยมีการบอกว่าแนวทางการเตรียมทีมของเอริก เทนฮากเนี่ยเตรียมทีมก่อนเกมนะคือเราทราบกันดีครับว่าเอริก เทนฮากเป็นคนที่เข้มงวดมากในการเตรียมทีมในการฝึกซ้อมในการแบบว่าชี้แจงแท็กติกนะครับการประชุมชี้แจงแท็กติกว่าก่อนเกมเนี่ยทีมฝั่งตรงข้ามจะมีการเล่นแบบไหนพวกคุณควรรับมืออย่างไรควรเล่นเกมรุกอย่างไรเกมรับอย่างไรนี่คือแบบคร่าวๆที่ผมสรุปให้รับฟังแล้วกันโดยมักจะมีการประชุมนานถึง30จนถึง40นาทีโอเคมันก็เป็นเรื่องปกติที่จะมีการประชุมแท็กติกก่อนเกมแต่ว่าการประชุมดังกล่าวเนี่ยมันแบบเกิดขึ้นบ่อยจนเกินไปในแต่ละสัปดาห์สมมติว่าสัปดาห์หนึ่งเนี่ยเทนฮากมีการประชุมแท็กติกไปประมาณ 3-4 ครั้งอ่ะนั่นคือสิ่งที่นักเตะเนี่ยก็มองว่ามันถี่เกินไปแล้วก็ทำให้ภายในทีมเนี่ยรู้สึกแปลกใจว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันเป็นการเข้มงวดเกินไปหรือเปล่านะครับปัญหาก็เลยเกิดขึ้นครับผู้เล่นเนี่ยก็รู้สึกแบบสับสนแล้วก็ไม่ซึมซับเกี่ยวกับคำสั่งที่เทนฮากเนี่ยมีการชี้แจงนะครับแล้วก็ผู้เล่นก็มองว่ามันเป็นวิธีการที่ยากจนเกินไปกับสิ่งที่เทนฮากเนี่ยมีการสั่งกันออกมาแล้วก็ดูแบบมันน่าเบื่อหน่ายอะไรประมาณนั้นนะครับถ้าเกิดจุดนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมก็มองว่าโอเคมันอาจจะแบบเข้มงวดเกินไปก็จริงมุมหนึ่งเนี่ยเทนฮากก็น่าจะมีความยืดหยุ่นหน่อยแต่ฝั่งนักเตะเนี่ยเมื่อคุณเป็นนักเตะคุณก็ต้องแบบรับฟังสินะครับคือไม่ว่าแบบกุนซือจะมีการให้ซ้อมแค่ไหน คุมเข้มแค่ไหนคุณก็ต้องรับฟังไว้ก่อนนะครับมันก็คือสิ่งที่กุนซือเนี่ยอยากให้พวกคุณทำไงหรือว่าถ้าเกิดข่าวนี้มันเป็นความจริงนะมันแสดงให้เห็นว่านักเตะของแมนยูเนี่ยเหมือนกับจิตใจเปราะบางมากนะครับแล้วก็ดูแบบเหมือนกับนักเตะขี้เกียจไปเลยอะที่แบบอะไรนิดอะไรหน่อยเจอแบบโค้ชแบบเข้มงวดหน่อยๆเนี่ยนะฮะก็มีการแบบว่างอแงละนะครับมีการแบบว่าไม่ซึมซับแท็กติกไม่ซึมซับสิ่งที่ผู้จัดการทีมต้องการละนะครับเพราะว่าผมไม่ชอบแบบนั้นเนี่ยเพราะว่ามันทำงานหนักเกินมีการประชุมกันหนักเกินก็แบบวางจอยไปเลยนะครับเหมือนอารมณ์ประมาณว่าหนีเรียนไปเลยดีกว่าเพราะว่าอาจารย์คนนี้สอนหนักไปนะครับติวเข้มหนักไปมันน่าเบื่อคือมันก็แสดงให้เห็นว่าคุณก็ขาดระเบียบวินัยเหมือนกันนะมันก็มองได้แบบ2แง่เหมือนกันนะฮะแต่จริงๆแล้วนักเตะควรที่จะรับฟังมากกว่านะครับและเทนฮากก็ควรที่จะแบบยืดหยุ่นด้วยส่วนหนึ่งนะครับมันสามารถยืดหยุ่นได้แต่ด้วยความเป็นเทนฮากอะเนาะก็คือเป็นคนที่เข้มงวดแล้วก็เอาจริงเอาจังใส่แบบทุกรายละเอียดนะครับเราก็ทราบกันดีตั้งแต่ก่อนที่เทนฮากจะรับงานแมนยูแล้วนะฮะที่แบบหลายๆสื่อเคาะกันออกมาแล้วก็ก่อนเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะเอเวอร์ตันได้ 2-0 นะครับย้อนกลับไปในวันที่ 9 มีนาคมนะครับเอริกเทนฮากใช้เวลาหลายชั่วโมงครับในการอธิบายให้กับนักเตะได้รับฟังว่าเอเวอร์ตันเนี่ยจะเล่นอย่างไรในการพบเจอกับเรานะครับซึ่งในเกมนั้นเนี่ยเทนฮากก็พยายามอธิบายว่าเฮ้ยเดี๋ยวพวกเขาเนี่ยจะมาแบบเน้นตั้งรับอะไรประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็พยายามครองบอลพยายามแบบบุกเข้าใส่อะไรประมาณนั้นแล้วกันนะครับแต่ว่าสุดท้ายในเกมนั้นเนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามก็คือเอเวอร์ตันเนี่ยพยายามบุกเข้าใส่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับโดยที่ในช่วงต้นเกมเนี่ยนะครับเอเวอร์ตันมีโอกาสดีๆอย่างน้อยเนี่ย4ครั้งในช่วง15นาทีแรกนะฮะมันก็เป็นจุดที่แสดงให้เห็นว่าเอริกเทนฮากมีการเตรียมทีมที่ผิดพลาดเหมือนกันถ้าเกิดแบบข้อมูลนี้เป็นความจริงนะฮะสุดท้ายโอเคแมนยูชนะ 2-0 ก็เป็น 2-0 ที่เกิดจากจุดโทษนะทั้ง2ประตูจากบรูโน่แล้วก็มาคาร์แรชฟอร์ดนะครับแล้วก็นักเตะเนี่ยก็รู้สึกว่าโอเคแหละมันชนะก็จริงแต่สิ่งที่เทนฮากบอกก่อนเกมอธิบายก่อนเกมเป็นชั่วโมงเนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้นเลยทำให้ความไว้วางใจระหว่างนักเตะกับผู้จัดการทีมเนี่ยมันก็เริ่มที่จะลดน้อยลงไปนะครับวิธีการจัดการสถานการณ์ของเทนฮากก็มักจะโดนวิเคราะห์โดนเรื่องของคำวิจารณ์เหมือนกันบางคนก็เห็นด้วยที่เข้าใจว่าเฮ้ยเทนฮากทำถูกแล้วในการลงโทษนักเตะแบบนั้นนะครับแต่บางส่วนก็มองว่าไม่สมควรนะครับก็ยังแบบมีการมองกันแบบนี้อยู่2ฝ่ายเหมือนกันนะสำหรับแฟนผีนะครับแล้วก็เหตุการณ์ที่แฟนผีเนี่ยตั้งข้อสงสัยก็คือสมมติว่านักเตะ A กับนักเตะ B เนี่ยทำผิดเหมือนกันกรณีคล้ายๆกันแต่นักเตะ A โดนลงโทษหนักกว่านักเตะ B นักเตะ B เนี่ยทำผิดเหมือนกับนักเตะ A ก็จริงนะครับแต่บทลงโทษต่างกันแล้วก็ยังคงได้รับโอกาสเพราะว่าเป็นลูกรักเข้าใจแบบนี้ครับเรื่องของมาตรฐานเนี่ยมัน2มาตรฐานเกินไปนั่นคือสิ่งที่นักเตะภายในทีมก็มองเหมือนกันว่าเฮ้ยมันมีระบบลูกรักเข้ามาหรือเปล่านะครับเรื่องของกฎเกณฑ์ของการลงโทษของทางเทนฮากมันมีอารมณ์แบบ2มาตรฐานไหมนะครับนักเตะ A โดนลงโทษหนักกว่านักเตะ B ทั้งที่ความผิดพลาดคล้ายๆกันนักเตะ B ลงโทษเบาแล้วก็ได้รับโอกาสแต่นักเตะ A ลงโทษหนักแล้วก็ถึงขั้นที่โดน drop ไปเลยโดนขายไปเลยโดนแบบปล่อยไปเลยก็มีนะฮะซึ่งทุกคนน่าจะจินตนาการกันออกว่ารายชื่อดังกล่าวเนี่ยเป็นใครนะแต่ผมไม่ได้แบบยกตัวอย่างมาว่าชื่อใครเอาเป็นแบบตัวละครสมมุติแล้วกันนะครับส่วนประเด็นเกี่ยวกับนักเตะที่ได้รับบาดเจ็บก็โยงมาที่ทีมงานเบื้องหลังของสโมสรเหมือนกันก็เป็นเทนฮากด้วยอาจจะแบบเป็นคนตัดสินใจแล้วก็เป็นในเรื่องของทีมงานหลังบ้านพวกแบบทีมงานแพทย์ด้วยส่วนหนึ่งซึ่งว่ากันว่านักเตะหลายคนเนี่ยรู้สึกไม่พอใจเกี่ยวกับการจัดการภายในทีมของเอริกเทนฮากอย่างเช่นการฝึกซ้อมที่มันหนักแบบต่อเนื่องตลอดทั้งซีซั่นทำให้นักเตะมีอาการล้าสะสมนะครับสุดท้ายก็เป็นผลเรื่องของนักเตะได้รับบาดเจ็บนะครับแล้วก็ทำให้ทีมเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของตัวเลือกการใช้งานนั่นเองนะครับนักเตะหลายคนก็มองว่าจุดหนึ่งที่นักเตะได้รับบาดเจ็บก็มาจากเรื่องนี้แหละการทำงานหนักนะฮะฝึกซ้อมหนักจนเกินไปการฝึกซ้อมแบบต่อเนื่องใส่หนักเนี่ยมันก็จะทำให้นักเตะเหนื่อยล้าด้วยแล้วก็มีการยกเลิกวันหยุดนะครับแล้วก็ประเด็นที่ว่าการฝึกซ้อมแบบนี้นะครับที่หนักจนเกินไปเนี่ยมันก็เป็นหัวข้อการเรียกร้องจากภายในมาสักระยะหนึ่งแล้วนะฮะที่แบบมีการเรียกร้องว่าไม่ควรที่จะหนักขนาดนั้นนะครับทำให้นักเตะเนี่ยก็มีอาการอย่างที่บอกกันออกมาส่วนเรื่องของการบาดเจ็บนะครับก็โยงไปที่เจ้าที่แพทย์คนดูแลเบื้องหลังของทางสโมสรด้วยที่แบบดูแลเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บแล้วกันหลักๆเนี่ยก็คือทีมงานแพทย์นั่นแหละเราจะได้เห็นว่านักเตะบางคนเนี่ยถึงขั้นที่จะต้องไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญส่วนตัวหรือว่าหมอแบบว่าที่แบบรักษาเขาเป็นการส่วนตัวแล้วกันที่แบบไว้ใจได้นะครับโดยที่ทีมงานแพทย์ของทางสโมสรก็มีพร้อมให้คำปรึกษาก็มีแต่นักเตะบางรายภายในสโมสรเนี่ยกลับมองว่าไม่ขอคำปรึกษาดีกว่าเพราะว่าเหมือนกับความเชื่อใจมันไม่ค่อยมีหลังจากที่นักเตะรายนั้นๆเนี่ยเขามองออกมาเนี่ยมองเข้าไปเนี่ยนะฮะภายในสโมสรเนี่ยยังมีนักเตะเจ็บอยู่เลยก็มาจากพวกคุณไม่ใช่เหรอนั่นแหละคือนักเตะบางคนก็ถึงขั้นแบบถ้าเป็นแบบนั้นอยู่ผมขอไปรักษาเองดีกว่ามันสบายใจมากกว่านะครับไปหาผู้เชี่ยวชาญส่วนตัวของนักเตะรายนั้นดีกว่านะครับเคสดังกล่าวเนี่ยถ้าเกิดเราได้ดูข่าวนะมันก็จะมีกระแสข่าวของการรักษาของทางคาเซมิโร่นะครับที่ผมเคยเห็นมันผ่านงานอย่างเช่นทะเลมาเลเซียอย่างเงี้ยนะฮะที่แบบขอไปรักษาแบบกับหมอที่แบบใกล้ชิดแล้วก็รู้จักเป็นอย่างดีดีกว่าแทนที่จะทำตามคำแนะนำของทีมงานแพทย์ของทางสโมสรนะครับมันก็เกิดความกังวลแหละนะครับเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยแพทย์ภายในสโมสรเนี่ยอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับทำให้นักเตะแมนยูหลายๆคนได้รับบาดเจ็บก็ได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับย้ำกันอีกรอบหนึ่งว่าเป็นประเด็นที่ฟังหูไว้หูนะครับหลังจากที่แมนยูแพ้เนี่ยมันก็จะมีประเด็นแบบนี้ขึ้นมาให้เขียนข่าวกันแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยต้องบอกว่าเป็นข้อมูลที่ในโซเชียลเนี่ยเขาแชร์กันนะครับแล้วก็ออกมาจาก account น่าจะเป็นสื่อของฝั่งบราซิลนะฮะซึ่งมันก็อย่างที่ผมบอกนะครับฟังหูไว้หูเป็นกระแสข่าว gossip ฟังได้ไม่ได้ทุกคนน่าจะแยกแยะกันได้นะครับเพราะว่า สื่อที่เล่นเนี่ยมันก็เป็นฝั่งบราซิลแต่ว่ามาเล่นประเด็นของฝั่งอังกฤษแต่เขาก็ยังบอกนะว่ามันเป็นข้อมูลที่อยู่กับคนวงในนั่นแหละอยู่ในทีมนั่นแหละที่เขาได้รับมาเขาก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับย้ำกันอีกรอบหนึ่งว่าฟังหูไว้หูกันด้วยนะครับโอเคประมาณนี้นะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ